สวัสดีครับทุกคนผมอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายจังหวัดนครปฐมนะครับดูที่ว่ามันมีอะไรดีนักหนาทำไมคนถึงมาเยอะแยะไปหมดผมหาที่จอดรถอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะหาที่จอดรถครึ่งชั่วโมงเลยปล่อยให้ครอบครัวเดินไปก่อนผมก็เลยมาหาที่จอดรถอยากรู้จริงๆที่นี่มันดียังไงมันเป็นอะไรนี่มัน สำคัญอะไรทำไมมีแต่คนมาเยอะแยะโชว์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 ลานจอดรถโอ้โหผมเนี่ยเนี่ย ลานจอดรถไม่ได้มีที่เดียวนะมีอยู่สองสามจุดแต่เต็มหมดเลยครับเต็มหมดจนกระทั่งผมต้องจอดรอให้มีคนกลับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในว่าข้างในมันมีอะไรทำไมคนถึงมาเยอะแยะขนาดนี้ครับผมโอเคไปตลาดน้ำดอนหวายครับผม สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณเนกาแฟชาไทยชาเขียวและเครื่องดื่มต่างๆติดต่อศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง หลังจอดรถก็เจอนี่เลยครับนี่อันนี้อะไรท้าวเวสสุวรรณหรืออะไรนะไม่รู้จักซะแล้ว อืมอันนี้ทางเข้ามาด เขาเปลี่ยนทางเข้าใหม่นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเปลี่ยนทางเข้าใหม่ มีการก่อสร้างนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายจากอ่าเมื่อประมาณปีที่แล้วที่ผมมา อืม บรรยากาศคล้ายๆเดิมนะเราเดินข้ามคลองน้อยๆตรงนี้นะ เดิมเดิมจริงๆเราต้องเดินข้ามสะพานด้านนู้นอ่ะด้านนู้นแต่วันนี้เขาเปลี่ยนมาด้านนี้ ไปดูมีอะไรดีนั่งหนา อืม มาเดินเล่นตลาดนัด ก็เดินผ่านงานศพเขาซะก่อน สงสัยคนจะมาซื้อลอตเตอรี่กัน เยอะแยะจริงร้านลอตเตอรี่ โหเยอะมากหลายเจ้า พื้นที่เสี่ยง ของเศรษฐี
ร้อยบาทเท่านั้น
เวลามาบำเพ็ญบุญเรามาเสริมบุญเรามาสร้างบารมีเราก็
เขียนชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดของตัวเรา
บริจาคทรัพย์ในการชำระมีสองอานิสงส์สองผล
อันนี้เป็นทางเข้าเดิมนะน่าจะมีการก่อสร้างจนกระทั่งต้องเปลี่ยนทางเข้าใหม่ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ทางเข้า เดิมแต่เปลี่ยนใหม่ อันนี้บรรยากาศริมแม่น้ำ นี่ครับเรือท่องเที่ยว ไม่รู้เสียค่าบริการไหม โอ้ยผมมาตอนบ่ายๆร้อนนะเนี่ย เดินริมน้ำไม่ไหวไปเดินข้างในดีกว่า มีชมพู่ส้มโอหลายเจ้าอ่ะ มีน้ำตาลปี๊บให้เลือกทุกชนิดน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนด หรือจะเป็นน้ำตาลปึก แล้วยังมีดีเกลืออีกนะ เยอะแยะ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่อนข้างเยอะครับที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นของสวนมาเองไหม เยอะจริงๆ ตาลสดน้ำตาล นี่ดอกอะไรอ่ะเก๊กฮวย นี่อะไร
ได้จ้า
นี่ก็มีแพ เดินไปริมน้ำไปแพเลยนะแล้วก็รับประทานอาหารร้านอาหาร ครัว สีเขาหม่นหมองนิดนึงนะครัว โอ้โห ที่บรรยากาศดีนะเย็น จากตรงเมื่อกี้ตรงนู้นร้อนนะตรงทางเดินตลาดตรงนี้เย็น ทานอาหารริมน้ำเลย ร้านใหญ่ร้านใหญ่ อันนี้จะเป็นทางเดินเหนือน้ำละ มีทางเดินเป็นไม้แบบแคบๆเลยนะเป็นชุมชนสมัยก่อนเขา ปลูกบ้านอยู่ชายคลองเอาว่างั้น แล้วตอนหลังก็ปรับตัวมาเป็นตะลงตลาดจนกระทั่งมีประชาชนมากันเยอะแยะมากมาย เริ่มแน่นแล้วคนเริ่มแน่นช่องจะแคบ เนี่ยจุด จุดที่ คนเข้ามาที่นี่กันก็ตรงจุดนี้แหละไอ้จุดทางเดินแคบๆเนี่ยแหละ จากนั้นเราก็เข้ามาจุด เหนือน้ำ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างหลังคาเป็นไม้ตลาดเก่า ของซื้อของขายก็ประมาณตลาดน้ำทั่วๆไปเนาะ
เราขอเชิญกันตรงนี้เลยนะคะ เรือผีสวัสดิ์ย้อนยุคนะคะ เราคอยบริการต้อนรับต้อนรับทุกท่านอยู่ทางด้านนี้ค่ะล่องเรือเที่ยว
หน่อไม้ หม้ออย่างใหญ่
ก็ทำปกตินะกระพดก็บอก
อันนี้
แก้วรั่ว
เจ้าหลวงน้ำโซดาโบราณด้วยใช่ไหม อืม ขึ้นชื่อเรื่องคำว่าให้น้อยร้านเนี้ย อืม น้ำโซดาโบราณ เรียบร้อยแล้ว
ไหมจ้าบลูเบอร์รี่ก็มีจ้า เอาฝากว่าของฝากนะ อะไรได้จ้ะเท่าไหร่คะ ยี่สิบยี่ห้า
รวมระยะทางเดินน่าจะสักห้าหกร้อยเมตรนะ เอา นครปฐมมีปลาอินทรีขายครับ อาหารทะเลก็มี จากที่ได้เดินในตลาดน้ำดอนหวายก็จะสรุปรวมได้ว่า จะมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรพวกผลไม้พืชผัก เยอะเยอะเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูป นะอย่างเช่นไข่ไข่เค็ม อ่าไข่เค็ม มี ของการเกษตรอะเยอะ เยอะเป็นหลักเลยแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวกของซื้อของฝากของขายทั่วๆไป แต่ว่าเป็นที่นิยมของคนมากันเยอะๆมากวันเสาร์ว่าที่นี่เรียกว่า มาเช้าก็มาเย็นเลยอย่ามากลางวัน <laughs> เยอะจัดเยอะเยอะเยอะจนเดินไม่สะดวก เอาเป็นว่าเอาไปคิดการตลาดนี่เลยนะครับจะได้ไป จับจ่ายซื้อข้าวของและรับประทานอาหารเรียกว่ามาทานอาหารที่นี่ก็ดีก็ดีได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งแต่เสียอย่างคนมันเยอะไปสักนิดหนึ่งใครที่มาในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเย็นๆตอนนี้ผมมาตอนบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงค่อนข้างที่จะคนเยอะเลยทีเดียวก็เอาเป็นว่า ไปคลิปตรงนี้ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเดินเหนื่อยคนมันแน่นจัดแน่นจัดดูดิเห็นไหมแน่นจัดก็มาก็ใส่แมสก็ดีแต่ผมไม่ได้ใส่วันนี้ไม่ได้เตรียมมาแย่เลยไม่รู้จะติดโควิดไหมเอาโอเคไปคลิปแค่นี้บ๊ายบายครับผม